สวัสดีเพื่อนชาว K Speed Biker ทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็จะไป หมาล่า หมาล่าศรีราชานะครับผม ชื่อร้านหมาล่าติดปากนะครับ เป็นร้านของ พี่ก๊อฟ L แปด นะครับผม อ่าวันนี้ก็ไปกัน ประมาณ หกเจ็ดลำนะ ถ้าจำไม่ผิดแต่ว่า เราไปเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่า ไปกันเลย Let's go เดี๋ยวพี่ไปรับก้อยก่อนนะจ๊ะ เข้าดิสเลยจ้ะ ใครไปมั่ง แวะปั๊มเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ ก่อนจะออกเดินทางนะครับ เติมอะไรดีนะเก้าหนึ่งก็พอละมั้ง เจ็ดร้อยวิ่งได้ห้าร้อยโล เก้าหนึ่งสองร้อยครับ อีกแล้ว ไม่ค่อยได้ขับ <laughs> มีน้ำมันไหมฮะ น่า
อืม
แน่
มันไม่หมุนเลยนะ
ใช่ถ้าหยอดน้ำมันปุ๊บมันลุกหมุนทันทีอะ เฮ้ย ไม่ได้ขับนาน พี่มีน้ำมันไหม
น้ำมันอะไรอ่ะ
น้ำมันอะไรก็ได้
ตอนนี้หยอดไหมล่ะ
ดูดิขึ้นเกลือเต็มเลย สองหยดก็ลื่นแล้วพี่ <laughs>
น้ำมันดีเซลเนี่ย
หายแล้ว เบนซินช่วยได้ดิ เบนซินสองหยดเอง ตอนแรกใช้ดีเซลดีเซลไม่ออกดีเซลมาเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ออก เจอเบนซินแท้เข้าไป สองหยดเรียบร้อย นี่ครับ ไม่มีตีมาให้เลย <laughs> ไปหาเหรียญก่อน เห็นแต่แบงค์ห้าร้อยครับพี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วกำลังไป
ซื้อโซเน็ตกระป๋องเล็กติดไว้
โซแนกโซแนกมีอยู่แต่ว่า เขาไม่เขากลัวมันกัดลูกยาง
ไปเป็นจินดีกว่า
ต้องเป็นน้ำมันหล่อลื่น โอเค let's go มาแล้ว เฉิดฉายทุกคน มันมาก กำลังไป ไม่รู้ ไม่มีใครเข้าดิสเหรอ พูดไวๆหน่อยดิวะ โธ่ บอกไปแล้ว นี่ไงพี่ทอมอยู่นี่ <laughs> ไม่รู้ไอ้เกสอยู่ไหนไม่รู้ นี่ไงพี่แฟรงค์ด้วย ไอ้ซันด้วย นี่ไงพี่แฟรงค์อยู่ข้างหน้าสุดเลย ไอ้เกสมาแล้ว เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ๋อแล้วพี่อู๋อ่ะ อ้าว เสร็จ พี่อู๋หายคนหนึ่ง ไปกันเลย let's go ตามพี่แฟรงค์ดีกว่า ฮันแน่เฉิดฉาย เออเฉิดฉาย นี่ท่อยิงด้วย โอ้ย พี่แฟรงค์นี่ออกออกประจำเลยนะพี่แฟรงค์เนี่ย โอ้ my god รถก็เยอะมุดกันจัง เออ ไม่เห็นพี่อู๋เลย อ้าว อันนี้วินมาจากไหนเนี่ย วินมาจากไหนน่ะ นี่ไงพี่อู๋มาแล้วจู่ๆพี่อู๋ก็มา ทำไมวินไม่เข้า Discord ตัดเหนื่อยบอกเลย พวกเราหรือเปล่า ทางออกที่สองโอเค หลังจากที่ได้พลัดหลงกับกลุ่มหน้า <laughs> แต่ยังดีอัศวินมันรู้ทางอยู่ นี่ไงโถโถ ในที่สุดแล้วก็มาถึงหมาล่า ติดตังเอ้ยหมาล่าติดปากนะครับผม เฮ้ย โอ้ยมืดชิบหายเลยเฮ้ย ถอดชิววิ่ง ขับกันมันเลยนะ เฮ้ย โอเคตัดภาพไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ถ้าไม่ได้นายนี่เราหลงเลยเนี่ย ไม่รู้ทางเด ไม่เคยมาเลย โอ้โหรู้ทางก็ขับชิวเลยอะร้อยยี่
อันนี้เป็นตรงนี้ไฟเทคตรงนี้ไฟเทคเด้อมันจะวิบวับวิบวับวิบวับหน่อย
อันไหนอร่อยไหนแนะนำหน่อยมาทุกวันเลย
หนึ่งสอง เออเนี่ยนี่อร่อยพริกหยวก
อะไรแบบไหน
พริกหยวกอร่อยแต่ว่ามันจะเผ็ดนะสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ด
อุ้ยไฟไฟเทคเถอะ
ใช่เป็นเป็นไฟเทคนะตรงเนี้ย มันจะตื้อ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 หน่อยพี่โอสวัสดีครับ นี่
เย้พี่อู จัดกันไปคนละกล่องคนละกล่องนะครับ ลองดู
ครับเยอะนะครับ
อ่ามาดูบรรยากาศหน้าร้านดีกว่า
ก็เอาได้แหละ
นี่โอ้โห
ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติดเป้งไรเดอร์ Channel นะครับ
ปิดช่องแล้วเออปิดช่องแล้ว
เอ็ม แซด เอ็กซ์ สิบลายแสงบันเทิงโรฮิงญา
โอ้ยอันนี้
ใช่ไหม
K Speed Biker
ผมจะ เอ็ม แซด เอ็กซ์ สิบลายแสงบันเทิงโรฮิงญาอุ้ยตัดดอกไม่ได้พี่ เดี๋ยวโดนอีก ก็เดี๋ยวแนะนำนะครับรถน้องเกส ลงอักขระไว้ กันพิษกันภัย นี่ครับซี
อ่า
อาร์ ห้าร้อยนี่
คันนี้ก็ลงเหมือนกันนะแต่ฝนตกไง
ลงแล้วแต่ว่าล้างออกมันลอก
ฝนตกฝนตก
ใช่ครับใช่ นี่นี่นี่ลายหนึ่งส่วนสี่ด้วย Limited Edition อาร์ เจ็ด
เย้
เดี๋ยวปีหน้าจะอัพเป็น อาร์ สิบห้า นี่ครับรถ
อัพอัพขึ้นหรืออัพอันนั้นอัพลงเนี่ย
นี่ครับ รถทัดอู ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นี่ก็ฝาแฝด
ห่างหายไปนานกลับมาจากเชียงใหม่
นี่ก็ฝาแฝด รถ
จะถ่ายไม่หยุดเลย
ใครนะไอต้า ใช่ไหมรถไอต้าใช่ไหม
ใช่
รถคนบ้าๆบอๆอย่าไปสนใจเลยคันนี้ข้ามครับคันนี้ข้ามคันนี้ข้ามคันนี้ข้ามเลย
ข้ามเลยนะ
เอาหยอกหยอกฮัลโหลเจ้าของรถคันนี้ข้ามปะ จานคันนี้ข้ามเลยปะข้ามเลยข้ามเลย
ไปไงไปข้ามไปเลย
อันนี้นะฮะโอ้โหเจ้าของรถมารีวิวหน่อย
เออเอาสองไป
เจ้าของรถรีวิวหน่อย ปั๊มบนแบมโบ้ปั๊มล่าง
เพราะมันก็จะ
แบมแบมไม่ได้นึกเลยเฮีย
เข้ามา
นี่นะ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวใหม่
ใช่
อยากรีวิวของแต่งคันนี้ไหมครับ
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไว้ก่อน
อยากรีวิวของแต่งคนนี้
นี่ครับ เอส พัน เอส พันเจแฟง
ของแต่งราคาถูก
นี่
<laughs>
ดูนี่ดูนี่ซูม
แอบเมียซื้อ
ซูมดูนี่ซูมดูนี่ซูมดูนี่
ใจเดียว
รู้จักกันได้เพราะ
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์เดิมๆจากโรงงานยังไม่ติดเลยเนี่ย
ตืด อันนี้หกห้าศูนย์ตัวบัค บัคเลยครับคันนี้บัค
แล้วก็ อ่าแล้วก็ไอ้ติ๊กเกอร์ของมันอ่ะที่มันให้มาของติดใน
บัคของแท้ วิ่งสองเก้าเก้าครับส่วนคันนี้รถทัดวิน
ติดในกล่องอ่ะยังไม่ได้ใช้เลยสักอันนะ
เอ็ม ที
ไอ้โลโก้เก้าสิบเก้าอะไรแบบ
ศูนย์เก้าโปรแม็ก
ใช่ใช่
ไอ้ติ๊กเกอร์เก้าสิบเก้า
นี่ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ คาร์บอนนะ
คาร์บอนไลท์หินอ่อน นี่ครับแล้วคันนี้รถใครครับ
โอเค รถใครก็ไม่รู้นะจ๊ะ ร้านอยู่ตรง สี่แยกไฟแดงเอ่อศรีราชานะครับผมพอเจอสี่แยกไฟแดงปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายเลยตรงมาเรื่อยๆเจอวงเวียน ทางออกที่สองนะครับ ทางออกที่สองแล้วก็ ตรงมาเลยตามทางเส้นนี้ปึ๊บก็จะเจอร้านจะอยู่ซ้ายมือ มาง่ายๆเลยหมาล่าศรีราชาติดปาก หมาล่าเขาจะเป็นสูตรที่คิดคิดค้นขึ้นมาเองนะครับไม่เหมือนร้านอื่นเลยแต่ว่าจะมี รู้สึกชาๆปากนิดหน่อยนะไม่ถึงกับชามาก เผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางสั่งได้ดังใจครับผม หมาล่าติดปากศรีราชาเจ้าเดียว ชื่ออะไร
โอลิน
โอลิน
เราไม่มีผักเขียว
จดไว้ให้
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวรองเท้า
มาใกล้ๆแล้วเนี่ย
ไม่เอาคนนี้พี่
เออ แล้วแต่นี้
ไม่ใช่
แต่ว่าแต่ว่าไม่คนนี้ใช่ไหมล่ะคนนี้อยู่
ไม่เอาไม่เอาคนนี้คนนี้แก่
แกอยู่
หน้าหน้าหน้าหายหน้าสองคนนั้นน่ะ
ไม่พอเหรอ ฮะ ตัน
เพิ่งหยิบเอง
เหรอ มากินกี่รอบแล้วเนี่ย
สิบรอบแล้ว
อร่อย
น้อย
<laughs>
ผมผมฝากไม้ผมฝากไม้ผมฝากไม้
เป็นอะไร
อยากได้เสียงแบบพี่เอ็ม
ดูไม่ธรรมชาติเลยต้า
เรากำลังจะกลับกันนะคะ
ตอนแรกว่าจะติดบลูทูธแล้วว่าคงไม่ติดเดียวว่ะ ไม่จะ ได้ยินแต่เสียงต้าหรือเปล่า
อะไรนะพี่
จ๋า
ไอ้นั่นก็พูดพร่ำเพรื่อเกิน
จ๋าจะกลับแล้วนะ
ไป
สวัสดีเพื่อนชาว K SPEED BIKER ทุกคนนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะ กำลังจะกลับกัน กลับพัทยากันนะครับ อากาศร้อนซะด้วยสิ โอ้ยไม่ค่อยสบายอีกแล้ว ทำไมมันหนักหนักไงไม่รู้อะ อ๋อ ออกซ้ายนะ เพราะว่าทางออกที่หนึ่งอยู่อยู่ทางขวา ทางออกที่สองก็อยู่ทางซ้าย ถูกแล้ว กลับบ้านกัน ไฟแดงนะจ๊ะ โอเค พี่เอ็ม Selective นะครับผม อ่ะไปแล้วไฟเขียว ฮ่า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  ใครรีบไปก่อนเลยจ้า อย่าลืมนะว่ามันมีด่านอยู่พัทยาใต้อะ โอเค งั้นเราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ ติดไฟแดงพัทยานาเกลือ หรือเปล่า น่าจะใช่ แถวนาเกลือแหละ แยกไฟแดง <laughs> แยกไฟแดงไง ได้เรื่องจริงๆเลยคนนี้เนี่ย ไฟเขียวแล้ว กลัวอย่างเดียวด่านพัทยาใต้อ่ะมันเลิกตั้งหรือยังไม่รู้ ออกซ้ายเลย อ้าวเติมมาสองร้อยน้ำมันหมดอีกแล้ว อะไรอ่ะวิ่งมาแค่ หกสิบโลเองอ่ะ โอ้เหลือเกิน <laughs> ไปดีกว่า